แล้วก็เดินลงไปข้างล่าง ไปดูพินิจพิเคราะห์พระธาตุว่าอยู่ยังไง เอ่อลัคนาไหนลัคนาอยู่ไหนเนาะ
ลองชิมดู อาฉีกออกมา
หลับ ลัคนามัวแต่อารมณ์คิดถึงลูกคิดถึงผัว
ก็โอเคอยู่นะคะ หนังเหนียวดีค่ะ
นั่งรถเมื่อวานนี้ตกใจลัคนา
ข้าเบื่อสักคราว ตองอูถึงจะตาย จะอยู่ขอเชิดชูดวงแดง เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายใจเขาลือชายวันน้ำชื่อกูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ สิบทิศ
ทริปนี้แล้วก็ตั้งใจมากที่จะมา พอทราบข่าวว่า จะมี มาเที่ยวพม่านะคะ ลงชื่อเป็นคนที่หนึ่งเลยค่ะ ไม่ได้ถามเรื่องราคาแล้วก็ไปวันไหนไม่ได้ถามเลย แต่รู้ว่าจะต้องมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีผู้ชายมาโอบ
ฮัลโหล เนี่ยเขาเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยคนเนี้ย กดแล้วไลค์
อันนี้เป็นนะคะท้องพระโรงใหญ่ ออกจากห้องบรรทมมาท้องพระโรงเนี่ยนั่งหลังช้างมา แล้วก็มาจอดตรงมาเทียบตรงนี้แหละแล้วก็ขึ้นขึ้นตรงนี้นะคะแดงๆนะตรงกลางนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าที่บรรทมของพระเจ้านะคะ หินจริงๆอยู่ไหมมีอยู่ของกษัตริย์มินดงที่มันดาเลย์นะคะ เข้าไปถ่ายรูปไหมคะเป็นบัลลังก์ผึ้ง อยู่ตรงนี้ค่ะ
นู่นแล้วทีนี้ก็ ก็เลย แก่ตอนที่เจ้าเมือง
ก็ไปนะเป็นบัลลังก์ผึ้งตัวผึ้งนะคะบัลลังก์เป็นนะคะเข้าเข้าไปถ่ายรูปหน่อย
ครูและนักเรียนนะคะแล้วหัวหน้า
เห็นทั้งหมดเนี่ยอยู่ในดินนะนี่อยู่บนดินใครจะถ่ายรูปคะสิบนาที
เราหาตัวผึ้งมาอยู่ตรงไหนเจอแล้วอยู่นี่ เขาสวยไหมคะ